แล้วก็
ป๊า
ผมผมก็มองดูไอ้เด็กคนเนี้ยเฮ้ยไอ้บ้านนอกคนนี้มาจากไหน
ป๊าอะไร
เหมือนวันหนึ่งที่ผมเคยเล่น
ป๊า
แล้วผมก็ไปดูท่านอื่นเขาเล่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ป๊า
ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้น้องคนเนี้ยมันต้องมีอะไรดี ประมาณว่าเฮ้ยมึงกล้ากล้ามาดู
จะอะไรเหรอ
แล้วก็มาขอ
ป๊า
ว่าพี่หนึ่งครับ
ป๊า
ผมอยากเรียนเปียโน
ป๊า ป๊า
กับพี่ อยากเรียนเปียโนกับพี่ ผมบอกว่า เออเองมาจากไหน น้อยก็เล่าประวัติมาผมก็ถามประวัติพ่อแม่เป็นไงเป็นไงเป็นคนยังไง พอผมเห็นว่าเออ มันไม่มีกินเหมือนเราไหม เหมือนตอนสมัยที่เราไม่มีเหมือนกันผมบอกว่าน้อย พี่ขอสามข้อว่ะ ถ้าจะเรียนเปียโนกับพี่พี่สอนฟรี พี่จะไม่สอนเฉพาะดนตรีพี่จะสอนชีวิต การดำเนินชีวิตของการเป็นนักดนตรี เองทำยังไงก็ได้ ให้เป็นนักดนตรีที่ยิ่งใหญ่
หาป๊าป๊าไหม
เป็นตัวแทนประเทศไทยให้ได้
ได้ค่ะก็เดินขึ้นบันไดไปตรงนู้นอะ
พี่ขอสามข้อ ข้อแรก
ไปไหมคะ
เป็นนิสัยเสียของนักดนตรีทุกคนครับทั่วประเทศไทย
จะไปด้วย
พอเล่นดนตรีปุ๊บมันจะเรียนไม่จบ
แป๊บหนึ่งเนาะรอแป๊บหนึ่งเนาะ
ไม่รู้เป็นอะไร เพราะการเล่นดนตรีอ่ะถ้าจะให้เก่งคือต้องออกไปเล่นข้างนอกครับ พอออกไปเล่นข้างนอกปุ๊บมันก็จะไม่เรียนตอนเช้า
ได้ค่ะก็เดินขึ้นบันได
ผมบอกไอ้น้อยพี่ขออะไรข้อนี้ เองทำความฝันของพ่อแม่เองให้ได้ข้ารู้ว่าพ่อแม่เองต้องการปริญญา
จะไปด้วยนะ แต่ก็ไปด้วยหน่อย